ทุกคนครับยกนิ้วก้อยขึ้นมานะครับแล้วก็สัญญากับเราได้ไหมครับว่าจะอยู่บ้านเพราะว่าตอนนี้ครับมีความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆเกิดจากการออกมาพบปะผู้คนโดยไม่จำเป็นยิ่งเพิ่มโอกาสแพร่กระจายไปในวงกว้างครับคงจะดีกว่านี้นะครับถ้าทุกคนเนี่ยสัญญาว่าจะหยุดอยู่บ้านเหมือนกับเหล่าศิลปินดาราที่แสดงการรับผิดชอบต่อสังคมโดยการโพสต์รูปชูนิ้วก้อยแล้วก็ติดแฮชแท็กสัญญาว่าจะอยู่บ้านที่เป็นการแทนคำมั่นสัญญาที่ให้กันอาทิเช่นคุณแพนเค้กเขมนิจคุณณัฐเทพหัสดินนะครับวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชจั๊กจั่น อคัมย์สิริคุณเจเจพิพัฒน์คุณตรีภรภัทรคุณแนทอนิพรณ์แล้วก็อีกหลายคนเลยทีเดียวผมเชื่อว่าหากทุกคนร่วมมือกันนะครับประเทศเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ
รณรงค์ให้คนได้กลับมามองในมุมของตัวเอง ซึ่งมันมุมที่เราส่วนใหญ่จะละเลยกัน มันก็ทำให้เราได้แบบมีโอกาสได้แบบมามองตัวเอง มาดูตัวเอง แล้วก็มาดูพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน แต่บางทีเราอาจจะละเลยด้วยความที่เรายุ่งอะไรเงี้ยครับเรื่องของอาหารการกินเมืองไทยบ้านเรามันมีพร้อมอยู่แล้วอะไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะต้องกักตุนเหมือนต่างประเทศโรคที่มันระบาดอยู่เนี่ยก็เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง เพราะว่ามันก็อยู่ในข่าว เราก็ดูกันอยู่ทุกวันนะเนอะ <laughs> กินร้อนช้อนตัวเอง ไม่จามไม่ไอแล้วก็ใส่หน้ากากเวลาออกไปข้างนอก สิ่งที่ทุกคนควรจะทำก็คืออย่างที่บอกคืออยู่บ้าน
ครับ
<laughs> แล้วก็หาอะไรทำแค่นั้นแหละครับอย่าไปคิดอะไรมาก
เรียกว่าเป็นโครงการของสสสค่ะ ก็จะมีคือช่วงนี้ที่เราได้อยู่บ้านกันเหมือนทำงานอยู่บ้าน ก็ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะ เชิญชวนรณรงค์ขอความร่วมมือในสิ่งที่เราประชาชนสามารถทำกันได้สัญญาว่าอยู่บ้านต้านโควิดกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ มีวิธีการให้ร่วมสนุกอะไรเงี้ยอย่างถ่ายรูปเข้ามาส่งมาแชร์กันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆเข้าไปดูรายละเอียดของแพนได้ ก็แค่โชว์นิ้วก้อยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าในช่วงนี้สิ่งที่เราช่วยได้ก็คือเราจะอยู่บ้านกันช่วงนี้ก็รักกันอย่างห่างๆห่างๆอย่างห่วงๆ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องแพนค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ